สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราตั้งใจเดินทางไปที่เขาคิชฌกูฏเพื่อไปไหว้รอยพระพุทธบาทพลวง ที่หนึ่งปีจะเปิดให้ประชาชนเข้าไปกราบไหว้ได้หนึ่งครั้งค่ะ และก็แน่นอนค่ะ เราตั้งใจที่จะไปหาลานกางเต็นท์ที่พักใกล้ๆแถวๆนั้น ซึ่งจากการ search หาข้อมูลแล้วก็ดูตามรีวิวมาได้พักหนึ่งเราก็เจอกับคิชฌกูฏโฮมสเตย์ริมธารที่นี่ค่ะ ซึ่งดูแล้วก็ไม่ไกลจากรอยพระพุทธบาทเขาคิชฌกูฏมาก ระยะทางจะประมาณ สามสิบสอง กิโล แล้วก็ที่ลานนี้ก็จะมีต้นไม้ใหญ่ให้ร่มเงา ดูแล้วไม่น่าร้อนมากในเวลากลางวันนะคะ ที่จริงเรามองไว้เป็นลานกางเต็นท์น้ำตกกระทิงอะนะคะ เพราะว่าใกล้กว่าประมาณ สิบห้า กิโล แต่ก็ด้วยอะไรหลายอย่างก็เลยรู้สึกว่า โอเค วันนี้อยากมาพักที่นี่ เราเริ่มออกเดินทางประมาณตอนเที่ยงวันนะคะ ก็ใช้เส้นทางมอเตอร์เวย์ชลบุรี แล้วก็แยกออกมาทางบ้านบึง แล้วก็มุ่งหน้าไปที่แกลง เส้นทางก็พาเราลัดเลาะ เลี่ยงเมืองมา เป็นเส้นทางที่จะผ่านไปทางเขาชะเมาอะนะคะ แต่ก่อนเลี้ยวไปทางเขาชะเมาเนี่ย จะมีการทำทางอยู่ระยะหนึ่งเลยค่ะ แต่ก็ไม่ไกลมาก อ่า ตรงนี้ออกตัวก่อนนะคะ ว่าเราก็ไม่เคยมาที่นี่มาก่อน ไม่รู้จักเส้นทาง แล้วก็ไม่รู้จักสถานที่ เราก็ search ตาม Google ดูตามรีวิวเลย แล้วก็มาตามแบบ Google ล้วนๆเลยค่ะ จะเป็นยังไงบ้างกับเส้นทาง แล้วก็สถานที่เดี๋ยว เดี๋ยวเดินทางไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
Yeah.
เออ น่าจะเป็นทาง ลัด เป็นเส้นทางที่คิดว่าคงจะไม่ค่อยมีใครผ่านมาทางนี้แน่เลยค่ะ ดูแล้วไม่ค่อยมีรถสวนไปสวนมาเลย โอ้ อ่าอันนี้มาตาม Google Map นะคะทุกคน ถ้าใครอ่า จะมาเส้นทางนี้ก็คือ อ่า ถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะคะ เพราะว่า เอ่อทาง เป็นแบบเนี้ย <laughs> พอหลุดจากช่วงชุมชนมาก็เป็นทางลูกรังแดงอีกแล้วนะคะ
ขับต่อไปบนทางหลวงชนบท ขับต่อไปอีกหนึ่งกิโลเมตร
แก๊งเจ้าถิ่น ฮัลโหล <laughs> ตามแล้วครับ ตามแล้วครับ ขอไปหน่อย <laughs>
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
อ้า ว ถึงแล้วครับ ข้ามไปได้ไหมอ่ะ พี่คะ ข้ามได้ใช่ไหมคะ มากางเต็นท์นะคะ ริมลำธารยังว่างอยู่ไหม ซ้ายมือเหรอคะ ติดริมน้ำนะ โอเค ขอบคุณมากค่ะ ขับตรงไปจอดข้างทางได้เลยใช่ไหมคะ ค่ะ วันนี้เราจะมาแคมปิ้งกันที่นี่นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวคืนนี้เราตั้งใจจะขึ้นไปนมัสการรอยพระพุทธบาทที่เขาคิชฌกูฏกันนะคะ ก็เลยตั้งใจจะหาที่แคมปิ้งใกล้ๆ ตรงนี้ค่อนข้างจะเงียบสงบเลย แต่ตอนแรกจากที่ดูวิว เออ ดูรีวิวมา ที่นี่จะมีลำธารนะคะ ซึ่งตอนนี้น้ำแห้ง น้ำแห้งไปเกือบจะหมดแล้ว แต่ก็ถือว่าก็สวยไปอีกแบบ ก็ได้บรรยากาศ แต่ตอนนี้คือเงียบมากเงียบมาก เงียบของเงียบมาก คือมีเราเหมือนได้ยินเสียงเราคนเดียว ไม่ได้ยินเสียงใครเลย อ่า เราเพิ่งมาถึงตอน ห้าโมงเย็นนะคะ นี่ก็จะห้าโมงครึ่งแล้ว เดี๋ยวเรารีบไปกางเต็นท์กันดีกว่า ไปค่ะ เดี๋ยวจะมืดซะก่อน เสร็จแล้วนะคะ อย่างไวเลย หกโมงครึ่งแล้ว มืดแล้ว แล้วที่นี่ก็มีแต่เราจริงๆด้วย เสียงจักจั่นแบบดังมากนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะมืด เดี๋ยวเหงื่อออกเต็มเลยไปอาบน้ำก่อนดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวมาทำอะไรทานกัน เดี๋ยวมันจะมืดมากไปกว่านี้นะคะ เรียบร้อยค่ะ อาบน้ำมาเรียบร้อยแล้ว โอ้ แมลงเยอะมาก พัดลมก็เสียงดังจัง ตอนแรกเราว่าจะทำชาบูนะคะ เตรียมเนื้อหมูเตรียมอะไรมากะว่าจะนั่งกินชาบูชาบู แต่ตอนนี้เปลี่ยนเมนูละ เดี๋ยว น่าจะ ทานมาม่าง่ายๆ ทำมาม่ากินง่ายๆ เข้ามาในเต็นท์เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน หลังจากกินมาม่าเสร็จ วันนี้ก็คงจะไม่ได้ปูผ้าอะไรมากมาย คงจะไม่ได้ทำที่นอน ก็ใช้ ถุงนอน ปูนอนเลย เพราะว่า น่าจะได้นอนแค่แป๊บเดียว พวกเรามาถึงวัดพวงกันตอนประมาณเที่ยงคืนค่ะ ก็ คนก็ยังดูคึกคักไฟเปิดสว่างทั้งคืนเลย ที่นี่เปิดตลอดทั้งวันทั้งคืนนะคะ มีรถคอยรับส่งอยู่ตามจุดตลอด แต่สำหรับใครที่อยากจะเดินขึ้นก็ทำได้ค่ะ อย่างพวกเราวันนี้ก็ตั้งใจจะมาเดินหลายคนก็เริ่มเดินจากที่วัดพลวงนะคะ แต่ส่วนเราเนี่ยจะลดระยะทางกันหน่อยคือ
เราก็จะเดินขึ้นกันแบบนี้นะคะแต่ตอนนี้เรา
จะไปจอดรถกันที่สันเขื่อนแล้วก็จะเริ่มสตาร์ทเลยตรงจุดนั้นค่ะ
ทุ่ม อ่าโอเค จุดเริ่มต้นของการ เดินขึ้นของเรานะคะ เราจะเริ่มกันที่ตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นเส้นทาง ที่เราจะเดินขึ้นไปกันนะคะ เอ่อ ตอนนี้ เราออกสตาร์ทกันเวลา เที่ยงคืนห้าสิบนะคะ นี่ไง ที่จ่ายค่าผ่านทางเข้า แค่เริ่มต้นก็หอบกันแล้วนะ
คือตอนนี้กูจะหยิ่งหน่อยเพราะกูไม่พูดกูเหนื่อย
คุณวรภาหยิ่งเหรอคะ
ยิง เหนื่อยหายใจไม่ทัน
ตรงนี้เราต้องจ่ายค่าผ่านเขาเรียกผ่านทางเนาะผ่านทางเข้าอุทยาน ก็คนที่นั่งรถมาก็เหมือนกันนะคะ ก็ต้อง หยุดจ่ายตรงนี้ก่อนนะ ส่วนเรา ยังไงดี เดินเข้าไปถามเขาหรอ
นี่ไงเอ๊ะ โอ้สี่สิบบาท
เท่าไหร่คะอ่ะโอเค
คนละสิบ
เริ่มต้นการเดินทางนะคะ
รถ
เหมือนมีเพื่อนคุยไงไม่เหงา เออหลบรถไปด้วยนะคะ ว่าไงคะวรภา
ไอ้แบบแมสออก
เออ จะปจะปิด เออฝุ่นเยอะ ได้ออกกำลังกายด้วย ไปค่ะ เดี๋ยวจะรัดใส่หน่อย ไปค่ะ นี่ไม่ต้องใส่ไอ้นี่ก็ได้นะ เราไม่ต้องใส่ไฟฉายก็ได้นะ เพราะว่ามันมีไฟตลอดทาง อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
จบแล้ว จบแล้ว พูดยังไม่ทันขาดคำเลยหมดแล้ว โอเค เราเริ่มเข้าสู่ อ่า บรรยากาศ ความมืด แล้วค่ะ ขอตั้งใจเดินก่อนนะคะ <laughs> มืดแล้วค่ะ เดี๋ยวขอตั้งใจเดินก่อนนะคะ ทุกคน ฮะ ตอนนี้ค่ะทุกคน เรากำลังเดินอยู่ ในป่า <laughs> เขาบอกว่าเป็นทางหลบรถนะคะ
เป็นทางธรรมชาติ
เส้นทาง ธรรมชาติ <laughs> ได้ฟิลมากเลยค่ะ <coughs> ก็ดีนะ ถ้าเราเดินตรงนี้มันก็ไม่ต้อง พะวง รถ แต่มันก็จะ อ้อมหน่อยนะคะ แต่ก็โอเค ถ้าไม่มีฝุ่นนี่ถือว่าโอเคมากเลยนะ เดินท่ามกลางธรรมชาติ <coughs> แต่ตอนนี้เราต้องรีบเดินแล้วแหละ ใช่ไหมคะคุณวรภา
ตีหนึ่งครึ่งละยังไม่ถึงชั้นหนึ่งเลย
<laughs> อุ๊ย เหมือนสิโดนน้ำ ได้พัดของคุณวรภาช่วยชีวิตนะคะ ตอนนี้เรายังไม่ได้ครึ่งทางเลยเนาะ ไป เดินต่อครับ โหเราต้องข้ามต้นไม้ต้นนี้ไปเหรอ วรภา ใช่ไหม
เออใช่
โอเค ไปก่อนดิ ได้ไหม อ่ะถือให้ด้วย ก็ อุปกรณ์เยอะ ไป ชั้นหนึ่งแล้วนะคะทุกคน <laughs> เด็กสนุกกันใหญ่เลย ใช้เวลา ระยะเวลาเดินมาจากทาง อ่าด่านจ่ายตังด่านเก็บตังประมาณ สามจุดห้า กิโล เหนื่อยหอบอยู่ อันนี้บริจาคเท่าไหร่ก็ได้ใช่ไหมคะ ใช่ลมเย็นเหมือนฝนจะตกเลย ใช่ค่ะเดินขึ้นด้วย <laughs> น้ำดื่มนะคะ ลมเย็นมาก สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น <laughs> ถึงแล้วครับ ตรงนี้เป็นบริเวณที่ รถเขาจะมาจอด ชั้นสองใช่ไหม อ่าที่รถจะมาจอดส่งคนแล้วก็รับคนนะคะจุดรับคนส่งคนที่ลงไปข้างล่างส่วนเราเป็นไงคะ <laughs> ขาลง ขาลงนั่งรถนั่งรถ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันหาอะไรกินก่อนดีกว่าเนาะ ค่ะ เฮ้ยท้องร้อง ตอนนี้เราขึ้นมาถึง ชั้นสองใช่ไหม ลมแรงมาก หนาวมาก จะพาไปดูแผนที่นะคะ จุดที่เราเดินมา
จากแผนที่นะคะ เราเริ่มเดินจากหน่วยพิทักษ์พระบาทพลวงนะคะ ขึ้นมายังจุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นระยะทางประมาณ หกถึงเจ็ด กิโล ซึ่งเราจะต้องเดินต่อขึ้นไปอีกนะ ทางต่อไปที่จะไปเนี่ยก็ไม่ยากเท่าไหร่ค่ะ จะเป็นบันไดขึ้น แต่ก็จะเมื่อยเหมือนกัน เราจะเดินขึ้นไปเรื่อยๆ จนถึงบาทพระอานนท์นะคะ สำหรับใครที่จะไปผ้าแดงเนี่ยก็คือต้องเลยบาทพระอานนท์ไป ซึ่งเป็นจุดสุดท้าย และก็สำหรับคนที่นำดอกไม้ธูปเทียนมานะคะ ทางเจ้าหน้าที่จะไม่ให้นำขึ้นนะคะ จะต้องวางไว้จุดนี้เท่านั้นค่ะ
อะไรนะ ปอจะไปนั่งเสลี่ยงเหรอ <laughs> เท่าไหร่นะแปดร้อยแปดร้อยใช่ไหม ขึ้นลงหรือว่าขาเดียว ขาขึ้นอย่างเดียวเนาะ สนใจไหม นั่งซ้อนกันสองคน
<laughs>
ทำการบูชาพระประจำวันเกิดของเราก่อนนะครับ อธิษฐานจิตเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวค่อย นำภาพของท่านครับ หกนาฬิกาสามนาทีตอนนี้ก็ท้องฟ้าก็เริ่มนะครับ แล้วก็บรรดาท่านสาธุชนนั้น ก็แผ่ส่วนบุญส่วนกุศลนี้ครับให้กับบรรพชนเหล่านั้นให้เขาได้ ทางเรามีให้เลยอยู่แล้วนะครับ มาถึงแล้ว
ค่ะทุกคนคะหลังจากที่เราได้ลงมาจากเขาคิชฌกูฏนะคะก็ กลายเป็นผู้ประสบภัยนะคะ นอนไม่ได้ลมแรงมากเลยค่ะทุกคน แบบ ลมแรงมากๆคือเรารู้สึกตั้งแต่ตอนอยู่บน ตั้งข้างบนเขาคิชฌกูฏแล้วนะคะว่าแบบลมแรงแล้วก็อากาศเย็นหนาวมากแต่ลมแรงมากที่รู้สึกได้คือลมแรงมากแต่ไม่คิดว่าลงมาข้างล่างนี่จะแบบ จะแรงขนาดนี้นะคะกิ่งไม้แบบ หล่นลงมายิ่งเป็นตอนกลางคืนนะคะถ้าจะแบบแรงกว่านี้ โอเคค่ะเรา บอกลา ทุกคนในคลิป นี้ เท่านี้นะคะเดี๋ยวไปเจอกันทริปหน้าเนาะยังไม่รู้ว่าจะไปหาที่นอนที่ไหนไม่รู้ว่าจะได้ถ่ายคลิปต่อหรือเปล่าเพราะว่า หมดสภาพจากการเดินขึ้นเขานะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูเข้ามาติดตามนะไปละค่ะบ๊ายบาย